อุ๊ยบ้านหลังที่ยี่สิบเอ็ดมีร้านหมูกระทะเออวันนี้นะคะพี่ข้าวหุงจะมากินหมูกระทะบ้านหลังที่ยี่สิบเอ็ด ปะเราไปกินหมูกระทะกัน นี่บ้านหลังที่ยี่สิบเอ็ดตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็มีลานจอดรถด้วยโอเคเราจะขับรถแบบหรูๆเลยไปกินหมูกระทะกันนี่ลีมูซีนแบบนี้เลยแล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีแดงนี่หรูพอวะโอเคปะเวนแหวน ทำไมรถอืดจังเลย มาแล้วจ้ามาแล้วอุ้ยเบรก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 อุ้ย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 ชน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 พอดี รถยาวไปนะทุกคนนี่ลานจอดรถ จอดข้างในได้นะจอดรถเสร็จแล้วก็ลงจากรถแล้วก็ล็อกรถของเราด้วยเดี๋ยวรถลีมูซีนของเราหายปะเราไปกินเนื้อย่างกันนี่ร้านหมูกระทะพ่อหนุ่มคนไหนเปิดร้านเนี่ยโหลูกค้าโคตรเยอะแล้วก็มีจอทีวีให้เราดูด้วยตรงข้ามตรงข้ามมีคู่แข่งเป็นร้านชาบูด้วยอ่ะเจ้าของร้านใช่ไหม เจ้าของร้านใช่ไหมไม่ใช่โอเคอ่ะใครเนี่ยเจ้าของร้านคนนี้อ่ะสั่งหมู สาธุขอให้คนในเซิร์ฟนี้อย่าจำพี่ข้าวหุงได้มาสั่งหมูท้าพ่อค้าขายยังไงใช่เจ้าของร้านหรือเปล่าหน้าแบบนี้เออหน้าแบบเดียวกันกี่ชุดครับอย่างพี่ข้าวหุงนะคะทุกคนพี่ข้าวหุงเนี่ย กินเยอะเอาประมาณห้าชุดน้ำสามแก้วนี่ลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้วพี่ข้าวหุงเนี่ยเป็นตัวเรียกแขกนะคะทุกคนถ้าหากพี่ข้าวหุงเข้ามากินร้านไหนเนี่ยร้านนั้นจะขายดิบขายดีกินไหนครับกินร้านค่ะเคครับไม่มีที่รองตูดเลยแล้วเนี่ยโอ้ต้องให้เอาที่รองตูดมาเราจะเอาที่รองตูดรองตูดมาเองนะคะทุกคนเอ้ยเฮ้ยอย่าป่วนร้านอย่าป่วนร้าน นี่พี่ข้าวหุงจะนั่งกินตรงนี้นะคะนี่เออ โอ้ อย่าป่วนค่ะอย่าป่วน เราจะกินเนื้อย่างนะคะอย่าป่วนนะไม่อร่อยเลยคนป่วนคนป่วนอ่ะไม่อร่อยเลยแหมมีการเลียนแบบพี่ข้าวหุงด้วยนะใครนี่ไงไม่เห็นเหรอเนี่ยป่วนกันทั้งนั้นเลยเนี่ยเหมือนจะเริ่มวุ่นวายกันแล้วนะคะทุกคนอ่ะพี่ข้าวหุงขอกิน ไอศครีมตรงนี้แล้วเอาที่นั่งขาวๆมาวางไว้เยอะๆด้วยนะเออกวนติงหรือเปล่าเนี่ยกวนติงหรือเปล่าร้านหมูทะไม่อร่อยเลยอ่ะคนเยอะดูสิวางที่นั่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ยใครวางเบาะครับเออใครวางเบาะเออใครพาทำเอาออกเลยเนี่ยเอาออกด้วยครับเนี่ยเอาออกให้หมดเลยไม่รู้ว่าใครพาทำเนี่ยมันเกะกะเข้าใจไหมเจ้าของร้านขอย้ายโต๊ะค่ะเจ้าของร้านโต๊ะนี้ไม่ไหวไม่รู้ใครมากินด้วยเนี่ยเคครับเอ่อมาไกลๆหน่อยเราจะย้ายโต๊ะมาตรงนี้นะคะทุกคนเราจะมานั่งตรงนี้เนี่ยอย่าตามมานะอย่าตามมานะเนี่ยจะมากินคนเดียวตรงนี้อร่อยอร่อยป่วนนะ ป่วนอีกแล้วเอ้ยอย่าป่วนอย่าป่วนสองร้อยสิบแปดบาทครับโอ้โหมันชุดละเท่าไหร่วะเนี่ยทำไมมันแพงจัง เจ้าของร้านมีคนมาป่วนร้านโอ้เจ้าของร้านกลัวขาดทุนแล้วเนี่ยมีคนมาป่วนร้านก็ไม่แบนคนนี้กับคนนี้หรือเปล่าที่โดนแบนพี่ข้าวหุงก็ไม่รู้นะคะว่าทำไมเขาถึงไม่เข้ามาสงสัยเขาจะโดนแบนไอ้คนนี้ก็โดนแบนคนนี้น่าจะโดนแบนนี่นี่พวกนี้โดนแบน สมน้ำหน้าเออโอ้รู้สึกเหมือนพี่ข้าวหุงจะนั่งแช่นานไปแล้วค่ะทุกคนพี่ข้าวหุงแบบนั่งแช่นานจนพ่อค้าจะไล่ออกแล้วอะ เอาเงินให้เขาดีกว่าเนาะ อ่ะพ่อค้าจ่ายเงินค่ะพ่อค้าอิ่มแล้วแซบแซบแซบห้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับเอ้า อ่ะเอาไปเอาไปครบนะคะเออไม่ต้องทอนนะคะขอบคุณครับที่เหลือทิปนะคะไม่ต้องทอนอ้าวร้านชาบูกลายเป็นโรงแรมมาเรากินหมูกระทะเสร็จแล้วนะคะพี่เขียวหงคิดว่าจะมาต่อที่ชาบูแต่ร้านชาบูกลายเป็นโรงแรมและคืนละสองร้อยทำไมถูกจังปะเราจะมาพักโรงแรมกันที่นี่นะคะ เข้าไปได้ยังเข้าไปได้ไหมยังไม่เปิดอ้าวยังไม่เปิดเหรอโอ้พอดีพี่ข้าวหุงปวดขี้อะทุกคนต้องหาห้องน้ำละเออจะเข้าห้องน้ำที่ไหนเนี่ยพ่อค้า เอ่มพ่อค้าพ่อค้าพอดีเออปวดขี้ปวดขี้มาก ข้างบนเลยครับขอบคุณนะไม่ไหวแล้วเออปวดขี้มากพี่ข้าวหุงเนี่ยปวดขี้มากเลยปวดขี้ ปวดขี้เออพี่ข้าวหุงแบบ ปวดขี้นะทุกคน เออ อ้าวโอเคพี่ข้าวหุงแบบ โอเคปวดขี้ อ้าวเราขอใช้ก่อนอย่าเข้ามานะ ขอขี้แป๊บนึง เอออือหือตดแรงได้ยินถึงข้างล่างเลยโอเค มาขี้เสร็จแล้ว อ้าว ฝนตกเฉย เราจะกลับบ้านยังไงเนี่ย โอ้พ่อค้าเก็บโต๊ะโรงแรมยังไม่เปิดโอเคค่ะทุกคนปิดคลิปกับสายฝนโปรยปลายแล้วก็ร้านหมูกระทะที่ยังไม่เก็บแล้วก็ร้านหมูกระทะที่โดนฝนเปียกโอเคค่ะทุกคนถ้าหากใครอยากกินหมูกระทะก็ไปทำกินเองคลิปนี้ก็ถือว่าพ่อค้าบริการดีแล้วก็สนุกสนุกนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย